สวัสดีค่ะคิม
สวัสดีค่ะพี่ปูค่ะ
อัปเดตเรื่องผลงานต่างๆให้ทาง Vogue ฟังหน่อยค่ะ
ตอนนี้ปิดไปเรื่องหนึ่งแล้วค่ะเรื่องทองเอกหมอยาท่าฉลง
ค่ะ
ก็จะเกี่ยวกับหมอยา
ซึ่งคิมเล่นเป็นทองเอก
โน <laughs> เล่นเป็นชบา ไม่ใช่ชบาแก้ว
อ๋อ ได้ข่าวว่าตอนนี้เหมือนมีคอลเลกชันเสื้อผ้าเป็นของตัวเองด้วย
ค่ะ ใช่ ก็ชื่อแบรนด์ Kleida ค่ะ ทำกับ เอ็ม ทู เอส Pop ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นสีแบบ neutral
อือฮึ
แล้วก็เป็นแบบใส่ง่าย
วันนี้คิมเอาคอลเลกชันเสื้อผ้านี้มาด้วย
นี่ค่ะ คือราวทั้งหมดที่เป็น
เห็นไหมโทนสีเป็นแบบโทนสีคิมมากเลยอ่ะ
ของ Kleida ก็จะเป็น hoodie เป็น sport sport นิดนึง
นี่คือ signature look ของคิมเบอร์ลี่มาก ซื้อเลย
ค่ะอ้าวเหรอทำไมขายง่ายจังคะ
อ่ะอันนี้อ่ะถอดเลย ถ้าสมมุติว่าเราจะไม่มีตู้เสื้อผ้าของเราอยู่แล้ว ในตลอดปีนี้เราจะเหลือเสื้อผ้าอยู่แค่สามชิ้นเท่านั้น
ก็ต้องมีอันนี้แล้วล่ะ เพราะว่ามันสามารถเปลี่ยนลุคได้เรื่อยๆ
ค่ะ
อันอันนี้แล้วกันนะคะ
อ่ะงั้นอีกข้อหนึ่งค่ะ อยากรู้ว่าถ้าเกิดมีหนุ่มไม่รู้หนุ่มคนไหนนะคะ เนาะเราก็หนุ่มคนไหนก็ได้นะคะเขาจะชวนไปกินไปดินเนอร์วาเลนไทน์คิมจะใส่ชุดไหนไป
ค่ะ นี่ค่ะ
อุ้ยนี่ไม่คิดนะเนี่ยว่าจะเลือกชุดนี้ไปไปไปเดทวาเลนไทน์
เหรอ คือผู้ชายเขาจะชอบว่าเราไงว่าใส่สั้นทำไมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็ใส่แล้วดูผอมด้วยนะ
จริงเหรอพี่ปุ๊อยากรู้ว่าถ้าสมมุติเราจะต้องออกเดทสิ่งที่เราจะคิดอันดับแรกในการเลือกเสื้อผ้าไป คือเราต้องคิดว่าเราเราเราจะนึกว่าเป็นชุดที่หนุ่มคนนั้นชอบที่สุดป่ะ
ถ้าเป็นคิมอะเนาะ คือถ้าสมมติว่าเราไปเดทอะเราจะไม่กักไงคะ
อืม อือหือ
เราก็จะกินเต็มที่กับการกิน
อือหือ คิมชอบกินเออใช่เออ
ใช่ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเราจะเลือกชุดที่มันสบาย
อือหือ
คือแบบว่ากินแล้วไม่พุงออกอะไรอย่างเงี้ย
ไหนๆก็มีโอกาสได้เข้ามาในวงการแฟชั่นเรียกว่าได้เป็นหนึ่งในนักออกแบบแล้วแหละ ขอหนึ่งชุดถ้าเกิดเราจะต้องไปพบกับบรรณาธิการของ Vogue อ่ะพี่ฟอร์ดกุลวิทย์ละกัน
อืม
เราจะต้องเข้าไป present เสื้อผ้าเหล่านี้ให้เขาดู เราจะใส่ชุดไหนไปในวัน present
คิมว่าเป็น formal หน่อยๆดีกว่าค่ะ
ตัวนี้เป็นชุดเดรสเหรอจ๊ะคิมจ๋า
ใช่ค่ะ เป็นเดรส
ขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้ที่ให้เรามาดูเสื้อผ้าแล้วก็คอลเลกชันใหม่ ยังไงอยากให้คิมฝากอะไรถึงแฟนๆ
อืม
Vogue หน่อยค่ะ เกี่ยวกับคอลเลกชันนี้
ฝากด้วยนะคะสำหรับ Kleida ของคิมนะคะ ก็เป็นเป็นแบรนด์เสื้อผ้าที่ใส่ง่ายๆ สบายๆ สีก็จะ neutral ใส่ได้ในทุกวันสำหรับผู้หญิงสาวทำงานผู้หญิงยุคใหม่หรือว่า sporty ก็จะมีความ luxury sport เข้าไปด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะค
โอเค ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ิมขอบคุณมากๆเล ย